อือหือ อือหือ อือหือเนี่ยก็จะมีคนคอมเมนต์ถามนะว่าเฮ้ยพี่สับยังไงสับแบบไหนสับ QQ หรือ 31 หรือว่าสลับปุ่มอย่างที่ผมเคยทำกับปืนลูกซอง นะครับถ้าทำกับสไนก็ช่วยสอนด้วยจริงๆแล้วผมไม่ได้สลับปุ่มหรืออะไรผมเล่นปกติได้แหละ ผมสับ 3Q บ้างบางทีก็ 31 บ้างบางทีก็ QQ บ้างนะครับ ก็ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูรอบนี้ก็จะถ่ายมือด้วยนะครับผมก็จะถ่ายมือด้วยก็ไม่ใช่ว่าแค่จะเล่นแค่ลูกซองแล้วถ่ายมืออย่างเดียวแล้วนะรอบนี้ก็จะเล่นสไนด้วยแล้วก็ถ่ายมือไปด้วยละกันนะครับผมแต่สไนที่ผมจะเล่นขอเล่นเป็นบาเลตเลยละกันนะครับผมฉายาก็เป็นฉายาสไน4แล้วก็ต้องเป็นมีดเลยครับเพื่อความวิ่งที่ยังไงเพื่อความวิ่งที่ว่องไวกว่าเดิม <laughs> โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปหาห้องแล้วไปเจอกันในเกมครับผมโอเค let's go เนี่ย โอ้ยยิงไม่โดนให้ตายเถอะ โอ้โหยิงไปหลายนัดอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เนี่ยยิงโดนสักทีกว่าจะยิงโดน โอ้โหขออภัยด้วยกว่าจะยิงโดนครับมา ซัดไปหลายลูกเลย โอ้โหเหลากูแล้ว อาหมวยเอ้ยเดี๋ยวนะ อาหมวยเนียวอาหมวยอาหมวยนิวเล็บ จัดไปฮะ โดนเหลาไปเมื่อกี้ทีกูดุ้งเลย เดี๋ยวสนรอก่อนโหคนก็ ยังไม่ค่อยเข้ามาเลยอะ โอ้ยจบเลยนึกว่าขึ้นไปบนแล้ว สวัสดีครับ โอ้โห จบเลย การโดดครั้งนี้ไม่ได้อยู่ในการคำนวณ กูเสียเลือดฟรีเลยครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกปกติเดินสไน ยิงนัดหนึ่งก็ตายแล้วอ่ะ โอ้โหยิงไม่โดนนะ นี่แหละต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ มันต้องฟุกอย่างนี้เยี่ย <laughs> ด่าตัวเองเป็นหนึ่งที แม่เพราะมันฟุกเกินนะเมื่อกี้ <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ย ไม่โผล่ด้วยนะโอ้โหโอ้โห ไหนอีกตัวหนึ่งอะ ไม่โผล่ว่ะ เอาว่ะมีก๊อก ไหนโผล่ยะ อะไรมันต้องงั้นแหละ เสียวโผล่ไปแล้วอีกตัวหนึ่งโผล่นั่นแหละ โอ้โห เอาว่ะ ชิบหายละ กระสุนหมดกระสุนหมด เหลือ6แล้วกู เฮ้ยยิงไม่โดนไม่ใช่เหรอวะ หรือมันโดนวะ <laughs> มองไม่ทันเลยมีการด่าไก่มีดกันเกิดขึ้นในพี่ เหลือตัวเดียว ใครก็ได้ขอรอสักตัว โอ้โห เจอศัตรูพอดีเมื่อกี้ โอ้โหผมตายเยอะไปหน่อยวะ <laughs> เฮียไม่หน่อยอะกูว่าตายแม่งเยอะที่สุดในเกมเลยวะอ๋อไม่ใช่แต่แม่งก็ตายเยอะไปหน่อยอะ จริงๆนะครับตาแรกก็ตายไป27ตัวแต่คิวก็เยอะอยู่แหละแต่มันก็ตายเยอะไปอยู่ดี <laughs> โอเค รอบที่แล้วไม่ได้เปิดไอเทมเพิ่มจำนวนลูกกระสุนแล้วก็ เกิดไวขึ้นนะครับ มา เฮ้ย โอ้รอบนี้มีปืนพกด้วยถ้ามีของเกียร์นี่มันเลยอะ จริง แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามมีกูว่ามันก็ไม่มันหรอก <laughs> เพราะเราต้องมีคนเดียว เรียบร้อย โอ้โหจัดเขาให้ ไปเอ้ยกูโดนระเบิดปังนี่ เฮ้ยใครมันเล็ง โอ้ระเบิดระเบิดโอ้โหปาก็ไม่พักเลยฮะ ปาก็ไม่พักเลยฮะระเบิด ปากันอีกแล้วโอ้ยเพื่อนโอ้โหแมทคิวเย็ดโด้ไอสัตว์ ถ้ากูอยู่อีกคนนี่แมทคิว4แน่นอนโอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย เอาละไปแล้ว ระเบิดเยอะชิบหายเลย แต่สไนผมเล่นได้แค่มุมนี้มุมเดียวอะดิ ถ้าเล่นได้หลายมุมนี่ไม่งั้นนี่ ไม่มายืนอยู่ตรงนี้แน่นอนครับ โอ้โหชิบหายละ คนดูคงจะแบบ ทำไมแบบรอบนี้รู้สึกเล่นเก่งๆใช่ไหม ต้องบอกเลยว่ารอบนี้แบบ ยังไงอะ หลบระเบิดนะหลบระเบิดโอ้โหกูเห็นแล้ว แม่ง <laughs> ไม่ทัน แม่งยิงโดนหัวกูดีเลย แหมไอ้นี่ซะด้วยนะ PSG1 ซะด้วย อ่ะระเบิดไปบ้าง ปากันจังเลยพวกเองอ่ะเฮ้ย โหไม่ได้ด้วยนะ เห็นไหมเห็นไหม ปากันยิบเลยครับ ปากันใหญ่เลยโหระเบิดนี่สุดยอด ปาเข้าไป ยังไม่โดนเลย มาดิ โอ้ยระเบิด เอ้ย มันโผล่ไหมไม่โผล่ว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหกูกำลังเล็งเลย <laughs> จับเลย เฮ้ยระเบิดเหี้ยโอ้โห มืดเลย โอ้โห นั่นนะอยู่ไหนจ๊ะวัยรุ่นโอ้โหโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรนักหนาล่ะฮะ อะไรนักหนา เฮ้ย ซองว่ะขึ้นบนก่อนขึ้นบนก่อนโอ้โหระเบิดแม่งอย่างเยอะแล้วโดนระเบิดไป อ๋อเมื่อกี้คอมค้างเลยอ๋อ เอ้าชิบหายจะยิงอีกตัวโดนอีกตัวเว้ย ใส่สวนก่อนโหระเบิดแม่งปาไปแกปากันเก่งจังวะ โอ้โห จะรอให้ตัวหายกับพริบเองก็ไม่หายสักที นะเรียบร้อยครับดูสิครับดูสิว่าใครจะได้ปิดฉากตัวสุดท้ายไป โอ้โหกูกด spacebar พอดีทุกทีเลยผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้แกล้งเลยแต่แม่งกดพอดีจริงๆอ่ะ <laughs> ทุกทีเลยสไนกันต่อละกัน เฮ้ยโอ้โหอินเทอร์เน็ตพี่ เน็ตไม่ดีใช่ไหม ไม่โดนเลยฮะ โอ้ยออกมากูเจอพอดีแล้วน่ะ เดี๋ยวก่อนสวนก่อนกูใส่กระสุนก่อน เชี่ย ขอฟรีๆเลยแล้วกันเนี่ย โอ้โหโดดมาเพียบ เรียบร้อย โอ้โห กูโดนทีกูจะยิงแต่ละทีกูโดนที ไม่รู้จะเอา เวลาไหนไปยิงแล้ว ไหนวะ ข้างบนนะโอ้โหโอ้โหฝั่งน้ำเงิน ฝั่งน้ำเงินกูรอดไหมเนี่ย ฝั่งน้ำเงินจะรอดไหมเนี่ย หัวอีกแล้ว เฮ้ย หลังเข้าด้วย นึกว่าหลังหมดแล้วเนี่ย เรียบร้อย หมดยังอ่ะ โอเค กระสุนต้องใส่ละ เฮ้ยใจเย็นครับอย่าเหล่าผมเลย จริงๆอย่าเหล่าผมเลยพี่ปล่อยผมไป ปล่อยผมไปพี่ นั่นแน่ จะเหลาจะเหลา <laughs> ดีเสียงมีดมาแต่ไกลเลยเฮ้ยตาแรกเราโดนไปเลี้ยว ตาแรกผมโดนไปเลี้ยว โอ้โหกูโดนใช่ไหม เรียบร้อย เฮ้ยให้ตายแต่พี่ อือหือ อือหือ เรียกว่าฟุกละกัน <laughs> Headshot ครับ ยิงไม่โดนเลยฮะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหยิงไม่โดน นะเล่นต่อไปครับไอ้เกมจะจบแล้วกูจะหมดความทรมานนี้ละ นะความทรมานนี้จะหายไปจากกูละ ความทรมานนี้จะหายไปจากกูละ นะ สบายแล้วความทรมานนี้จะหายไปจากเราแล้ว แหม ตอนท้ายโดนกระทืบ เฮ้ยจะเหล่าผมอีกแล้วใจเย็นดิผมโดนไปแล้วตาเลขอะ ตาแรกกูโดนไปกูอายแล้ว <laughs> เฮ้ยตัวสุดท้ายพอดีเลย โอ้ตัวสุดท้ายแล้วเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเขาจะหวดผมอ่ะ อ๋อให้ตายเลยครับ มาได้ขนาดนี้ก็นะไม่ติดลบก็เป็นพอแล้วล่ะจริงๆ <laughs> โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรากันด้วยนะครับผมถ้าเล่นไม่ดีหรือไม่เข้าตาใครก็ขออภัยกันด้วยนะครับจะพัฒนาฝีมือให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับผมขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.